สวัสดีครับ เอฟ ซีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาเบิ่งอันมื้อนี้ก็สวยๆเพราะว่าค่าการค่างานอยู่ เอาฮานอย ชุดรวมฮานอยของไอ้วันที่สอง
ชุดร่วมของ วันของวันที่สามเลยเนาะ
วันที่สองตัววันที่สามกับไม่ตัว
ของวันที่สอง ของวันที่สองชุดร่วม
เข้าสามอัน
มีลาวสตาร์เฉพาะจิตกาชาด เข่าหกเก้าวันหกเก้า
อ่า
แล้วก็พิเศษปกติ วี ไอ พี เข่าเจ็ดสี่ศูนย์สามเจ็ดสี่ศูนย์สามค่ะก็ถือว่าดียังเข่าดีอยู่เนาะจ้าชุดร่วมกันของวันที่สองค่ะ
ครับ
ลงใช้บัตรนี้ชุดเจาะ
เบิ่งชุดเจาะน้อยว่ามันมีหม่องเข้าบ่
ของวันที่สองแต่
ของวันที่สอง
ค่ะของวันที่สองก็สิมี
มีเฉพาะกิจ
มีเข่าเข่าเฉพาะจิตเข่าสองเจ็ดบ่เฉพาะจิตเข่าสองเจ็ดจ้ะนี่เข่าสองเจ็ดจับให้มีบ่อย่างนี้บ่มี
อ๋อถูกก็ได้เนาะ
เข่าสองเจ็ด
เข้าสองเจนี่ละจับ
เข่าสองเจ็ดค่ะจับให้เข่าสองเจ็ด
เลขเด่นเลขวิ่งเลขสองกับเข้าครับ
เข่าเลขเด่นสองเข่าสองเจ็ดค่ะ
เอ่อ
นี่นี่ก็สีฟ้าๆนะคะ
เอาคือสิบรรยายมันบ่ค่อยได้
สีฟ้าๆมันนี่มันบ่ซ่าบ่ได้มันสวยแล้ว
อันนี้ก็เป็น
อ่านแบบผ่านๆไปแล้วบัดนี้เอาชุด
ชุดยอดนิยม
ชุดร่วมตัว
ชุดยอดนิยมพิเศษ
ของ
วี ไอ พี
ของวันที่สองตัวชุดยอดนิยมมีเขาอหย่างก็วิ่งหกเขาพิเศษว่าเขาปกติ ปกติก็บ่นั่นเขา วี ไอ พี สี่เก้าเขาชุด วี ไอ พี สี่เก้าค่ะเพิ่นก็บ่ได้จับให้เขาอยู่ในชุดนี่ชุดแดงๆสี่เก้าค่ะคือว่าเขา
ครับนี่นะครับ เบิ่งของมือวันที่สามครับมือนี้ครับ
ชุดร่วมจ้ะ
ชุดร่วมวันที่สามมือนี้ครับ
ชุดร่วมวันที่สามของมื้อนี้มีลาวสตาร์เฉพาะจิตกาชาดศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งจับคู่ให้สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งพิเศษปกติ
อ่านให้เพิ่นเบิ่งดู
วี ไอ พี แปดสามห้าเก้าจับคู่ให้ก็ห้าแปดเก้าสามสามห้าแปดเก้าเด่นหกหกศูนย์ศูนย์เด้อค่ะ
มาชุดเจาะน้อยใกล้ได้เวลาไป
ได้เวลาได้หัวตะทายบ่มันจะได้สองวิธีสองนาทีก็เว้าเรียนไป
เออ เดี๋ยวขอเวลากินน้ำแป๊บหนึ่งครับขอเวลากินน้ำข้อแห้งมือบ่ค่อยได้เศร้ามีแห้ง
สองนาทีได้เวลาได้หัวตะทายเฮาเว้าไว้แล้วนั่นก็เป็นบ่ได้เวลาจบโชว์เลขไปเลยได้ว่า ก็มื้อวานเพิ่นก็ยากคักมื้อนี้ก็ยากคักอีก มื้อวานก็ลงก็เอาไปลงผู้เดียวสวยๆก็เว้าเองมื้อวานสวยๆ พอลี่เพิ่นก็
บ่ได้กินน้ำแดงหลายบัด
พอลี่เพิ่นก็ตัดผมหมดมื้อเมื่อวานแม่ตุ้ยก็เอาไป
มีผู้ถามกินน้ำแดง
ลงผู้เดียวเว้าอยู่ผู้เดียวเมื่อวานลงก็ลงค่ำๆค่ะมันยาก
มัน มันยาก
หมอรวยก็บ่ได้นั่น
ยากนะมันผู้หนึ่งกับหมอรวยกัน
พอเพิ่นเข้าโรงพยาบาลค่ะ
ถ้าหมอรวยอยู่ก็สิไข้หมอรวยก็บ่
เพิ่นก็บ่ว่าง
พอบ่สำบาย
เพิ่นก็ยากเพราะเพิ่น
พอบ่สบายผู้นั้นหมอรวย
ค่ะ ก็ ถือว่าเดินดีเข้าดีอยู่จ้าชุดร่วมเนาะชุดร่วมชุดเจาะ ชุดร่วมชุดเจาะก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ก็
ครับ
ลงทุนก็บ่ขาดทุนดอกค่ะก็เข้า
บัดนี้มาเบิ่งไอ้ชุดไอ้ วันที่สามมื้อนี้ของไอ้ฮานอย
ชุดร่วมบ่
มาเบิ่งชุด ลาวสตาร์เฉพาะกิจ
เอาชุดร่วมขึ้นก่อนนี่นี่ ชุดร่วมอยู่ไสของ
เอาชุดร่วมให้เบิ่งหน่อย
ชุดร่วมไหมเบิ่งหน่อยสิ
เอาเบิ่งหน่อยแม่คือสิจำบ่ได้
เอาคันเอาชุดชุดเจาะบัด ชุดร่วมเบิ่งแล้วเอาชุดเจาะ
คือจำบ่ได้ตัวหึ
เอามันผักมาหั่นใส่เอามาชุดเจาะ ชุดร่วมชุดเจาะ
เบิ่งชุด
ยับลงอีกจักหน่อย ชุดชุดร่วมมีลาวสตาร์ ห้าสองแปด จับคู่เก้าเจ็ดสี่แปดเก้าสองห้าสี่เด่นห้า เฉพาะจิต
เดี๋ยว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 
ว่ามันล่มเดี๋ยวเดี๋ยวนะค่ะมันล่มอยู่ปัญหาแนว
มันยาก
ขีบก่อน ถ้าอยู่กลางโล่งล่มถ้าอยู่กลางแข้ง ล่มโกก
สมมุติง่ายๆใส่บุญ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะขอเวลาปัญหาแนวขีบกระดาษมันล่ม
ปิวโพด เอาอ่านให้เพิ่นเบิ่งหน่อย
ค่ะชุด ชุดเจาะลาวสตาร์
พอดีว่าพอดีบอกนะ
ค่ะพอดีลาวสตาร์ห้า <laughs> นี่แม่ขีบหมองนี้น้ำเนี่ยมันปิวหมอง นะเดี๋ยวนะค่ะ
มือจำข้อมือ
ล่มอีกคือเขา
เริ่ม
ค่ะ เดี๋ยวเพิ่น
เอาจับเอาได้เป็นหยังถือเฮา
ขอเวลากันกระดาษเพิ่นปิว ยกโชว์บ่ค่อยได้เดี๋ยว เอฟ ซี สิตาลาย
จับเอาเลยจับเอาเลยเพราะว่ามือเฮาเป็นอย่างนี้
เอฟ ซี สิจมอีกแล้วมันคือจับเลขตาลายแท้เดี๋ยวได้จับเองก็ได้ค่ะ
เออ
อันนี้ให้จับเอง ชุดเจาะลาวสตาร์ห้าสองแปดจับคู่เก้าเจ็ดสี่แปดเก้าสองห้าสี่เด่นห้า เฉพาะจิตห้าหนึ่งหก จับคู่ให้หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ห้าเจ็ดหกเด่นหก กาชาติ เก้าหนึ่งเจ็ดจับคู่ให้ หกเก้าเจ็ดสองเจ็ดเก้าเก้าสองเด่นหนึ่ง แค่นี้เด้อค่ะ ผู้ใดมักตัวใดก็จับเองก็ได้อันนี้พ่อรีเพิ่นจับให้ บางที่เพิ่นจับให้ก็อาจสิบ่ถูกใจก็ เอฟ ซี ก็ไปจับเองก็ได้ อ่า อันนี้เป็นชุด ชุดเจาะลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดค่ะ พ่อช่วยโดนอะไร เอาปกเอาพิเศษไป จับเองก็ได้มาให้จับเอง
จับเองว่ามือเฮาจัง เฮ็ดแต่เวียกแล้วมือก็จังเอาอยู่เนาะ
ค่ะ อันนี้เป็นชุด
ยกขึ้น ชุดยอดนิยม
อันนี้ชุดยอดนิยมอ่ะ มี พิเศษจับคู่ให้ พิเศษห้าสองห้าจับคู่ให้กับเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เด่นสองปกติ เก้าห้าหก จับคู่ห้าเจ็ดห้าแปดหกเก้า หกหนึ่งเด่นหนึ่ง วี ไอ พี แปดห้าห้า จับคู่ศูนย์แปดศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ แปดห้า เด่นห้า ผู้ใดอยากจับเองก็ตัวสีแดงๆอยู่ทางข้างอยู่ด้วยกัน ตัวสีแดงๆอยู่ด้าน
ยกคืบหน้าคืบหลังนั่นคือบ่อยู่จั่งซี้ในมือ
ด้านข้างๆค่ะ ตัวสีแดงๆนี่
หาเฮ็ดเองซั่นล่ะมันจั่งสิเก่ง
อยากจับเองก็ได้ ก็จับไป ตัดเอาจับเอาผู้ใดมักตัวใดสีแดงๆอยู่ข้างๆค่ะ
หาเป็นตัวที่สามอยู่ในสีแดง
ค่ะอยู่ในสีแดงๆ
ถ้าคิดว่า ได้สองตัวเยอะ ที่จับคู่ให้กัน ไปหาเนาะตัวคันมักตัวที่สามใส่ก็หาอยู่กลุ่มแดงๆด้านข้างกัน
ค่ะ
เอาให้เพิ่น
เออ
นั่นละ
โชว์ก็บ่ค่อยแจ้งเดี๋ยวจะฟ้า มันสะท้อนแสงสิวะบ่ค่อยแจ้งปานใดเด้อค่ะเดี๋ยวนี้ โชว์เลขบ่ค่อยแจ้ง อ่าโชว์เลขก็บ่ค่อยชัดเจนมันเป็นน้ำมันสะท้อนแสงติวะ บ่ค่อยเห็นแหม นี่นี่ ลงอีกจักหน่อยเด้อ บ่ค่อยชัดว่ะ
หันไปทางพุ่นแหม
คิดว่า ทางใด
ทางบ้านเพิ่นที่หันมานำ
คิดว่ามันสะท้อนแสงว่ะ
หัน หันกล้องไปเห็นบ่
เห็นแต่ว่าเห็นพอล่างๆขึ้นอีกจักหน่อยเด้อ จ้าแค่นี้เด้อเอาลง มันบ่ค่อยชัด คิดว่ามันเป็นน้ำสะท้อนแสง
พ่อแม่พ่อปิดให้เพิ่นแม่
จ้า พอปิดจังไดมันบ่ทันได้เวลาอยู่ บ่ได้แล้วหมดไปนี่
หมดแล้วเร็วๆ
หมดแล้วโชว์ไปอัน
อืมอืมอืม
อันนี้ก็เป็นชุด ฮานอยมีชุดรวม ชุดเจาะน้อยชุดยอดนิยมเพิ่น ก็
นี่เราจะเฝ้าเอา
ให้ เอฟซี ลำๆรวยๆเด้อจ้าเฮงๆปังๆสวัสดีค่ะ
ที่เอาเหล้าให้ลงให้เพิ่น